สวัสดีค่ะ วันนี้มาละ คุยเรื่อง ผลไม้กันต่อเนาะ นี่ตั้งใจว่าจะ เอาผลไม้ทางจันทร์น่ะ มาพัฒนาที่นี่เนาะ เพราะว่าที่ตรงเนี้ย นี่ก็ชี้ให้ดูแล้วเนาะจากคลิปที่แล้ว ว่า อยากจะปลูกผลไม้ แต่ที่ดูดินแล้วน่ะ ที่จะเห็นผลจริงๆก็น่าจะเป็นลำไย ถ้าเป็นลำไยที่เขา ขายนะที่เขาเอากิ่งไปขายไปตอนกิ่งขายน่ะ มันจะไม่มีรากไม่จะไม่มีรากหลักของมันคือรากแก้วหรือรากไอเนี่ย มันจะเป็นรากฝอยเพราะว่าถ้าเป็นกิ่งตอนแล้วน่ะ รากมันอยู่อยู่พื้นดิน มันจะลงไปไม่ลึกมันจะอยู่สักประมาณ ขนาดนี้ได้มั้ง รากของมันนะเนาะ เพราะว่ามันจะหากินอยู่ผิวดิน แต่ถ้าเป็นทุเรียน มันจะมีรากแก้ว มันจะมีรากแก้ว ถามว่ามันจะโตไหมถ้าเอาทุเรียนมาปลูกที่นี่โตค่ะแต่ก็ใช้เวลานิดนึง จากระยะเวลาของมัน สี่ สามถึงสี่ปี เริ่มที่จะมีดอกใช่ไหมคะ เราก็จะใช้เวลานานขึ้นมาอีกหน่อยนึงระยะเวลาก็ประมาณปี ประมาณนั้น เพิ่มขึ้นมาอีกปีนึง ก็เป็นสี่ปี แต่ถ้าเป็นลำไยอ่ะ มันจะเปลืองไม้ค้ำไม้ค้ำกิ่ง ถ้าเราไม่ค้ำมันอ่ะเวลาพายุมา มันจะหอบเอา ต้นไปหมดเลยเพราะว่าเขาไม่มีรากแก้วรากหลักของเขาน่ะ เขาจะมีแต่รากฝอย จะถามว่าปลูกได้ไหมมันก็ปลูกได้นะคะเพราะว่าถามว่าลมแรงไหมลมก็แรงนะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ มันเป็นลมที่แบบพัดมาพัดวืบมา มันไม่เหมือนลมหมุนอย่างอย่างที่จันแต่ถ้าเป็นอย่างที่จันอ่ะมันจะถอนเอาต้นลำไยของเราไป นี่ก็กะว่าเดี๋ยวจะไปเอา ทุเรียน ลำไยลิ้นจี่ลองกองมังคุด ห้าอย่างเนี้ย มาอย่างละสิบต้น จะเอามาลงตรงที่ชี้ให้ดูค่ะ จะเอามาลงเอามาเป็นต้นแม่ก่อนเวลานั้นเราอยากจะได้เราค่อยตอนเอา แต่ถ้าเป็นลำไยจะใช้เวลา สามปี เริ่ม เริ่มราดสาร เริ่ม ปล่อยเขา เริ่มราดสารที่จะกระตุ้นให้เขา ออกดอกออกผล ส่วนลองกอง มันชอบน้ำ อันนี้ต้องคิดดูอีกทีนึงก่อน เพราะว่าลองกองมันชอบน้ำ ลำไยเขาชอบน้ำนะคะ ขาดน้ำไม่ได้เลยช่วงที่เขาออกดอก ถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะทิ้งลูกหมดเลย ลูกเขาสักประมาณ นิ้วก้อยเนี่ย ถ้าทุกคนเคยเคยกินมะเขือพวง นั่นแหละค่ะ เป็นช่วงที่อันตรายที่สุดเลย ที่เขาจะทิ้งลูกถ้าเขาขาดน้ำ คือเขาจะสะบัดลูกทิ้งหมดเลย แต่ถ้าเขามีน้ำ ผลมันก็ดี แต่ทางเนี้ยมันติดเขื่อนก็จริงตรงที่นิดอยู่เนี่ยเนาะ มันติดเขื่อนก็จริง แต่ว่าเขื่อนมันอยู่สูงมากเลย ตรงตรงที่ ตรงที่นิดอยู่เนี่ย เขื่อนมันอยู่แค่ตรงนี้เอง แต่หน้าแล้งอะ น้ำมันจะไหล น้ำมันจะลงไปอยู่ทางนู้น ทางนี้จะเป็นโคกหมดเลย แห้ง ก็คือถ้าเราจะใช้น้ำ ถ้าเราจะใช้น้ำอย่างเงี้ย เราต้องจ้างแมคโครมาขุด ขุดให้น้ำมันลงมาอยู่ตรงทางที่เราปล่อยน้ำใช้อยู่ ปล่อยน้ำลงนาเนาะ ที่ปล่อยลงตรงเนี้ย ที่มันเป็นทาง ร่องน้ำ เขาเรียกอะไรอะ เหมืองเหรอ บ้านนี้เขาเรียกเหมือง ทางเพชรบูรณ์เขาเรียกเหมือง เหมืองส่งน้ำ ที่ปล่อยมาจากเขื่อนอีกทีหนึ่ง นั่นแหละค่ะ ต้องจ้างแมคโครเขามาขุด เพื่อให้มันเป็นร่องน้ำให้มันไหลมา เนี่ยยังต้องคิดอีกที เพราะว่าเมื่อคืนนี้ลองนอนคุยกับแฟนอยู่แล้วว่า เนี่ยว่าที่ตรงเนี้ย ว่าจะเอาผลไม้มาลงอย่างละสิบต้น เพราะว่านาอีกที่หนึ่งอ่ะ เราไปลง มะกอกฝรั่งไว้ละ ห้าร้อยต้น เขาเริ่มโตขึ้นมาบ้างละ ถามว่าเริ่มโตไหม มันก็โตแล้วนะ เพราะว่ามันออกดอกแล้ว เดี๋ยววันไหนว่างแล้วเดี๋ยวจะ พาไปดู น่าจะอีกประมาณอีกสักสามสี่เดือน เขาคงจะออกผลแล้วค่ะ ผลผลิตเริ่มออกแล้ว เพราะว่าเรา คุกคีกับพวกเขาเราก็รู้ วิธีการปลูกการทำเนาะ แต่ดูดินแล้วที่ที่จะเห็นผลจริงๆที่รอไม่นานก็น่าจะเป็นพวกลำไย กับทุเรียน พวกลองกองลิ้นจี่มังคุดเนี่ย ก็ไม่แน่เหมือนกัน เขาอาจจะชอบดินแบบนี้ เดี๋ยวจะลองเอามาปลูกดู เดี๋ยววันไหนได้ขึ้นจันทร์ไปจะไปเลาะไปเลาะดูต้นพันธุ์ เพราะ ว่าจะกลับขึ้นไปไปหา เพื่อนอยู่ แต่ตอนนี้มันยังไปไม่ได้ มันโควิดไง เราติดโควิดเลยไปไหนไม่ได้ หมู่บ้านที่นิดอยู่เนี่ย เขาปิดจังหวัดนะคะเนี่ย คือไปไหนไม่ได้ เพราะว่าช่วงสงกรานต์น่ะ นี่ไม่ได้ออกไปไหนเลย อยู่แต่ที่นี่ไม่ไปไหนเลย เพราะว่านิดกลับลงมาจากจันทร์ นาน กี่เดือนแล้วเนี่ย เจ็ดแปดเดือนละ พอลงมาถึงปั๊บเช้ามานี่ก็ขนของมาอยู่ที่นี่เลย กะตั้งใจกะว่าจะมาอยู่ตรงเนี้ยแค่กักตัวเฉยๆสักเดือน แล้วถึงจะเข้าหมู่บ้าน ไปไปมาๆแล้วอยู่ยาวเลยไม่กลับเข้าบ้านเลย มีบ้านก็เหมือนไม่มี ลูกก็ไม่อยู่ เขาก็ไปอยู่บ้านป้าเขา ตอนเย็นมาเขาก็มานอนบ้านปู่ บ้านที่มีอยู่นั่นก็ให้นกให้หนูมันอยู่ ตอนนี้เป็นโกดังเก็บของไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกะว่าจะ อะไรมันดีขึ้นกว่านี้สักหน่อย รวมเงินรวมอะไรได้ก็น่าจะปลูกไว้ที่นี่อีกหลังหนึ่ง เพราะข้างในนั้นมันแออัดเกินไปอ่ะ มัน มันไม่ชินกับเราด้วยมั้ง ก็ถามว่า เราก็อยู่ในเมืองนะ เราก็เป็นคนเมืองนะ แต่ไม่ชอบการแออัด มันน่าเบื่อ คิดว่ามันอยู่อย่างเงี้ยมันดีอ่ะ มันเงียบดี ทุกคนยังไม่คิดเลยว่านี้จะอยู่ได้ บางคนเขาพูดเลยว่า ไม่เกินอาทิตย์อยู่ไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็กลับเข้าบ้าน อยู่ไม่ได้หรอก ยังไงก็อยู่ไม่ได้ แต่ละคนพูดกันยังไงก็อยู่ไม่ได้ เกือบปีแล้วเนี่ย <laughs> ที่นิดอยู่ตรงเนี้ย ก็ยังอยู่ได้เหมือนเดิม แล้วก็จะพัฒนาตรงนี้ด้วย ค่อยๆทำ ค่อยๆปลูกไป แต่รู้แล้วว่าที่นิดเอามาปลูก ครั้งแรกน่ะ ไม่สำเร็จ คือครั้งแรกนิดเอาโกโก้มาปลูกก่อนห้าร้อยต้น ตรงนี้นะ ตรงที่นิดชี้ให้ดูเมื่อคลิปที่แล้วน่ะ ห้าร้อยต้น เขาไม่ชอบแดด น้ำก็ไม่ชอบมากสักเท่าไหร่เนาะตอนที่ช่วงที่ปลูกใหม่ๆ เขาไม่ชอบแดดเขาชอบร่มเขาชอบแบบสลัวสลัว ก็คือไม่ชอบแบบแดดเลยอ่ะ นี่สังเกตอีตรงตรงไหน ระหว่างกับตรงที่นิดเอาลงไว้กับที่นิดแยกออกมาปลูกไว้ใต้ต้นไม้ ใต้ต้นไม้ใหญ่เนาะมันได้ร่ม แต่ใต้ต้นไม้ใหญ่ กับโต ตรงนู้นที่เอาไปลงไว้ไม่โตอยู่แค่ไหนแค่นั้นเลย ไม่ขยับไปไหน ลงพร้อมกันลงวันเดียวกัน ตรงที่นิดแยกเอาไปตรงที่เขาชอบ ร่ม กับโต ไม่ค่อยได้ดูแลเขาด้วย ที่จะส่วนใหญ่ที่จะดูแลคือตรงที่เอาไปปลูกไว้เยอะๆนั่น ไอ้สามต้นตรงเนี้ยไม่ได้ดูแลเลยนอกจากรดน้ำพรวนดินให้แค่นั้นแล้วก็จบเลยแล้วก็ไม่ได้มาดูแลไม่ได้ใส่ใจอะไรเขาเลย ไอ้ตรงที่ไปใส่ใจเขาจริงๆก็คือข้างบน ตอนนี้ก็ทยอยตายกันไปบ้างละ ที่เหลืออยู่ก็กะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปขุดไปขุดเอาออก แล้วก็เอามาปลูกไว้ใต้ต้นไม้ ถ้าไม่งั้นคงตายหมดอ่ะ เพราะว่าต้นกล้าของมันนี่สั่งเม็ดเข้ามา สั่งเม็ดเข้ามาห้าร้อย อันนี้เอามากล้าเอามันขึ้นหมดเลยนะห้าร้อยต้นอ่ะแล้วแถมฟรีมาอีกแปดต้น ขึ้นหมดเลย ตอนนี้เหลืออยู่ไม่ถึงสิบต้นละตายหมด นี่แหละค่ะที่ว่า จะเอาความรู้ทั้งหมดที่มีอยู่ทางนู้นน่ะที่เราไปคุกคีไปพัฒนามาน่ะ แล้วที่เราสัมผัสมาน่ะ จะเอามาพัฒนาที่นี่แล้วก็จะเอา ผลไม้ของทางนู้นมาปลูกที่นี่ด้วย ก็กล่าวว่าจะปลูกเอาไว้ กินเองด้วยแล้วก็ขายด้วย เห็นนิดอย่างเงี้ย นิดทำลำไย ทำผลไม้ทุกอย่าง ทำทุเรียนนิดเป็นคนไม่กินทุเรียนนะ นิดไม่ชอบทุเรียนเลยไม่ชอบกลิ่นมันเลย แต่ก็ทำทุเรียนเรียนรู้การดูทุเรียนการเคาะทุเรียน การดูวิธีว่า ทุเรียนลูกนี้อ่อนไหมทุเรียนลูกนี้แก่ไหม จากคนที่ไม่รู้อะไรเลย ก็สามารถรู้เลยว่าผลไม้อันนี้แก่ไหมผลไม้อันนี้มัน เป็นอะไรทำไมเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นี่ไปซื้อทุเรียนให้เขากินอ่ะ นี่สามารถดูด้วยตาเปล่าเลยว่าทุเรียนลูกนี้แก่ไหม ทุเรียนลูกนี้อ่อนไหม ทุเรียนลูกนี้ตกไหม ตั้งแต่ตั้งแต่คุกคีกับพวกผลไม้มา พวกพวกทุลงทุเรียนพวกอะไรพวกนี้มา นิดไม่เคยได้กินทุเรียนอ่อนนะ หรือทุเรียนที่มันตกลงมาอย่างเงี้ย แต่ถามว่ากิน ไม่กิน นี่ไม่กินทุเรียน ซื้อมาให้เขา แต่ก็ไม่เคยเจอทุเรียนอ่อนเลย ได้กินทุกลูก ได้กินทุกภู นี่แหละมันดีตรงนี้แหละ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้า จะมาสอนการดูทุเรียนเนาะ ว่าให้ดูยังไงว่าทุเรียนที่เราจะซื้อเนี่ย มันอ่อนหรือว่ามันแก่ ให้ดูยังไง เราจะได้ไม่โดนหลอก ถามว่าโดนหลอกไหม เราก็ไม่ได้โดนหลอกหรอก เพราะเราดูไม่เป็น เราไม่รู้ บางคนซื้อไปลูกตั้งสามสี่ร้อยไม่ได้กินเลย เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาสอนเนาะว่าเราจะต้องดูยังไงเพื่อที่จะไม่โดนทุเรียนอ่อน และทุเรียนตก ทุเรียนตกนี่คือทุเรียนที่มันไม่แก่ แต่มันขั้วมันไม่แข็งแรง แล้วมันตกลงมาแล้วเหมือนคล้ายๆกับว่าเขาเสียดาย เขาก็เลยเอาปนออกมาขายเอาน้ำหนัก เดี๋ยวจะมาสอนเนาะ การดูไม่ยากเลย ดูง่าย เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนดูผลไม้ว่าให้ดูยังไง คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ